คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อเดิม Isuzu ขอบ สิบหก นะคะ จะมาพร้อมกับยาง Bridgestone สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ ล้อมือสองสภาพสวยเหมือนใหม่นะคะ ล้อเดิมของลูกค้านะคะ ถ้าเกิดหมดสภาพแล้วนะคะ สามารถนำมาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ ชุดนี้เป็นล้อเดิม Isuzu ขอบ สิบหก นะคะ พร้อมยาง Bridgestone สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ปี ยี่สิบสอง ดอกยางหนาๆนะคะ ล้อมือสองสภาพสวยราคาถูกนะคะ แลกเทิร์นล้อเดิมของลูกค้านะคะ ชุดนี้เพิ่ม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ มาจากเชียงยืนมาจากขอนแก่นนะคะ ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางห้องฮีก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้า กิโลค่ะ จะเป็นล้อเดิมนะคะ นี่ล้อเดิมก็มีนะคะ มือสอง หรือจะเป็นล้อใหม่นะคะ ล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ นี่ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย ยางเปอร์เซ็นต์ก็มีนะคะ ยางเปอร์เซ็นต์เก๋งกระบะนะคะ ราคาเริ่มต้นเส้นละ ห้าร้อย บาทนะคะ ยางใหม่เก๋งยางใหม่กระบะนะคะ ราคาเริ่มต้นเส้นละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ จะเป็นขอบ สิบสี่ ขอบ สิบห้า ขอบ สิบหก ขอบ สิบเจ็ด ขอบ สิบแปด แล้วก็ขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่ จัดโปรราคาถูกเหมือนกันนะคะ นี่ สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะคะ นี่ จัดโปรชุด เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ